สวัสดีค่ะ มาพบกับเลขเด็ดเลขดัง ของทุกๆสำนักนะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลขของเจ๊นุกนะคะ เจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ เจ้านี้ก็จะมีสามตัวกับสองตัวนะคะงวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงเลยนะคะ ทุกคน อ่านี่ก็จะเป็นสองตัวของเจ๊เขานะคะ งวดนี้ก็หวังว่าจะมาอีกนะคะ สายด่วนก็จะมาลงให้อีกทีนะคะ ถ้ามาก็จะกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลามาลงคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ นี่ก็จะเป็นของอาจารย์ไวๆเม็ดเดียวนะคะสามตัวกับสองตัวนะคะ อาจารย์นี้จะมีสองตัวให้เลือกอีกเพียบเลยนะคะ ทุกคนใครชอบตัวไหนก็สามารถติดตามได้เลยนะคะ นี่ค่ะนี่ก็จะเป็นสองตัวของอาจารย์เขานะคะ ทุกวันนี้ แอดเองก็ตามของอาจารย์นี้อยู่นะคะ ก็ ซื้อของฮานอยไอใช่ฮานอยกับลาวนะคะ นี่ก็จะเป็นอาจารย์เจนนะคะ ก็จะดังอยู่ใน TikTok นะคะ สามารถติดตามแล้วได้ในช่องทาง TikTok ได้ด้วยอีกช่องทางนะคะ จะมีเลขลงให้ทุกวันเลยนะคะ นี่จะเป็นออมสินนะคะ เจ้านี้จะมีออมสินรัฐบาลแล้วก็ธกสนะคะ ทุกคน แล้วก็ ใครที่อยากได้เลขต่างๆ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ แอดจะมาลงให้นะคะ มีลาว มีฮานอย ใครที่ต้องการก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ มี ลงให้ใน TikTok ทุกวันเลยนะคะ นี่จะเป็นธกสเลยนะคะ อืม ใครชอบตัวไหนเอ่ย ก็บอกได้เลยนะคะ นี่จะเป็นเลขของเฮียนันเขานะคะ เข้าทุกงวดนะคะ แอดเอามาฝากนะเข้าทุกงวดนะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนเฮง